ท่านไอจิ ลองนึกดูให้ดีๆสิครับ ว่าทำไมท่านถึงได้มาอยู่ที่นี่ ท่านเลือกที่จะผนึกตัวเองเพื่อปกป้องผู้คนทั้งโลกไม่ใช่เหรอ ดังนั้นแล้วท่านจะมายอมให้ลิงโจ๊กเกอร์สิงเอาแบบนี้ไม่ได้ เงย เฮ้ย เยอะเยอะ เฮ้ย ท่านไอจิ ผมรู้ว่าภายในหัวใจของท่าน ตอนนี้มันมีอะไรอยู่ ข้างในนั้นมันไม่ใช่ลิงโจ๊กเกอร์หรอก แต่เป็นสิ่งที่ไม่เคยหายไปไหน นั่นก็คือพวกพ้องคือเมดยังไงล่ะ ท่านโครินเล่าให้ผมฟังแล้ว ว่าท่านมีเพื่อนที่อยากจะปกป้อง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต มันจะช่วยทำให้ท่านนึกออกเอง เรื่องของเมดที่เป็นคนสำคัญของท่านไงล่ะ ขอ นึกให้ออกสิครับ การต่อสู้กับเมด การต่อสู้อันเร่าร้อนที่หัวใจสื่อถึงกันได้ skill ของซินบัสเตอร์ Fatal Cold Steel ท่านไม่สามารถ call unit เกรดหนึ่งขึ้นไปลงมาป้องกันได้
เท่านี้ไอจิก็ใช้ Perfect Guard กับ Quintet Wall ไม่ได้แล้ว
ส่งความรู้สึกนี้ไปให้ถึง
ไอจิ
หัวใจของท่านไอจี
ฮะ
ไรที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด การตื่นขึ้นของไอจิ
ฮะ
เฮ้ย
Imaginary Plane Dragon Seek Mate ลีเจียน ลีเจียน skill ทำงาน rear guard สามใบ ล็อก
อ๋อ คือ
Call โจมตี โจมตี
ฮะ ไรนัคเคิล ควินเทคบอล เอ้ย
ต่อไปเป็นการโจมตีของเนฟ แต่ว่า rear guard ถูกล็อกไว้ตั้งสามใบแบบเนี้ย คงโจมตีไอจิไม่เข้าแน่ๆ เนฟ จะต้องโจมตีด้วย vanguard เท่านั้น ก็เท่ากับใช้การเพิ่มพลังจาก rear guard ที่เป็นจุดเด่นของ Dimension Police ไม่ได้
โดนไปแค่นี้ผมไม่ยอมแพ้หรอก แล้วก็ภายในจิตใจของท่านเองก็ปรารถนาที่จะตื่นขึ้นเหมือนกัน ท่านยังจำได้อยู่หรือเปล่าท่านไอจิ ตอนที่ท่านไปที่ประเทศของผมน่ะ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
ผมต้องผนึกลิงโจ๊กเกอร์ ที่อยู่ในตัวผมเอาไว้ อ่ะ ผมอาจจะขอมากไปหน่อยก็ได้
โอ้โห
แต่ก็อยาก ให้มาช่วยผมหน่อย
โอ้ ในตอนนั้นผมได้คิดว่า ผู้ชายคนนี้ ยอมเสียสละแม้ชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องโลกอย่างนั้นเหรอ
คุณเนฟ
แต่ในตอนนั้น ผมยังมีความสงสัย ว่าเขาเตรียมใจมาพอแล้วหรือยัง
ฮะ
เซนโดไอจิ มาสู้กัน
<laughs>
ว่าเขาจริงจังขนาดไหนกัน ถ้าเป็น fighter เหมือนกันพอได้สู้กันก็จะเข้าใจได้ ในตอนนั้นผมคิดแบบนั้น Stand up
Stand up Vanguard
Vanguard ที่ผมเลือกเดินบนเส้นทางของแวนการ์ด ก็เพื่อจะปกป้องพวกพ้อง เพราะงั้นแล้วผมถึงได้เข้าใจ ว่าท่านไอจิก็ต้องการ ปกป้องพวกพ้องไม่ต่างไปกับผม ไม่สิ ไม่ใช่ปกป้องแค่ประเทศของตัวเอง แต่ยังยินดีที่จะปกป้องทุกคนในโลก เมื่อการต่อสู้จบลง ผมก็มั่นใจอย่างที่สุด ว่าชายที่อยู่ตรงหน้านั้นจริงจังแค่ไหน ว่าเขานึกถึงพวกพ้อง มากกว่าคนอย่างผมขนาดไหน ผมแพ้แล้วล่ะท่านไอจิ
เอ๊ะ เออเออไม่ต้องเรียกท่านก็ได้
ไม่ละท่านน่ะเหมาะกับคำนั้นที่สุดแล้ว
อ๋อ เออ
หัวใจที่อบอุ่นและยิ่งใหญ่ดวงนั้น มันไม่มีทาง ถูกกลืนกินได้ง่ายแน่นอน ถ้าความรู้สึกนี้ส่งไปถึง ท่านจะต้องตื่นขึ้นมาอย่างแน่นอน จงมา เมเทบอกโอเปอเรเตอร์คิริกะ จงมอบพลังให้กับสหายผู้กล้าอย่างซินบัสเตอร์และอุนบัสเตอร์เพื่อใช้ทำลายล้างศัตรู จากนั้น call คิริกะอีกใบ ส่งพลังให้ทั้งคู่อีกครั้ง
ใช้ rear guard circle ที่ว่างอยู่เพื่อเพิ่มพลังเหรอเนี่ย
Call มิสโกส แกเองก็มอบพลังให้พวกพ้องซะ
ขนาด rear guard ถูกล็อกตั้งสามใบ ยังเพิ่มพลังได้ขนาดนี้ แล้วแถมถ้าเนฟใช้ Legion Skill ไอจิก็ใช้ Perfect Guard หรือว่า Quintet Wall เพื่อป้องกันไม่ได้
ซินบัสเตอร์และอุนบัสเตอร์จงรับเอาวิญญาณทั้งดวงของฉันไว้ แล้วผมจะทำลายท่านไอจิ ส่งไปสิความรู้สึกอันร้อนแรงของฉัน ทำลายลิงโจ๊กเกอร์อันชั่วร้าย แล้วทำให้หัวใจของท่านไอจิตื่นขึ้นซะ
ป้องกัน
ว่าไงนะ
บนมือไอจิมีการ์ดเกรดศูนย์เก็บไว้เยอะขนาดนั้นเชียว
Intercept ฮะ ฮะ
รับการโจมตีที่มีพลังถึงสี่หมื่นไว้ได้เหรอเนี่ย
เฮ้ย ความรู้สึกของเราส่งไปไม่ถึงงั้นเหรอ
ล็อก
โอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ
คอ โจมตี
ป้องกัน
Imaginary Plane Dragon กับออสเมียน โจมตี
โอ้ฮะ
ไอจิ
โจมตี
มาได้แค่นี้เหรอ
ไอจิ ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว
ผู้ถูกลงทันในห้องจองจำแห่งนี้ พลังของผู้คนกับความมุ่งมั่นอันแรงกล้าโมงยามแห่งการลงทันมันได้มาถึงแล้ว Judgment ท่านไอจิ
ฮะ
ไอจิ
คุณเนฟ
ท่านไอจิ
เนฟ
นี่ผม ทำอะไรลงไป
ถึงการโจมตีจะไม่ได้ผล แต่ความรู้สึกของผมส่งไปถึงสินะ
ขอโทษ
โอ้
โธ่ อ้าวอย่านะ อ้าวอย่า โอ้ยไม่ไหวแล้ว ฮะ อะเซรา คอยยังชั่วนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ฉันเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะ
น่าสงสารน่าสงสารแต่ว่าเธอไม่ต้องวิ่งอีกแล้วล่ะตตี เส้นทางของเธอมันจบลงแค่นี้
เอ๊ะ
ก็เพราะว่า เธอกับฉันจะต้องมาสู้กันที่นี่ยังไงล่ะ
พูดอะไรของนายน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับผนึกของไอจิคุงนะนี่ไม่ใช่เวลาจะมาสู้กันสักหน่อย
<laughs> เพราะว่าเกิดเรื่องฉันถึงอยากสู้ไง ฉันอยากจะคลายผนึกออกด้วยการโค่นเธอลงซะ
เอ๊ะ ถ้าแบบนั้นลิงโจ๊กเกอร์ก็จะเป็นอิสระนะสิ
ก็นั่นแหละคือเป้าหมายของฉันละ
เซรา
ลิงโจ๊กเกอร์มีพลังมหาศาลแค่ไหน มันทำให้โลกต้องเจอหายนะแบบไหนมาบ้าง เธอเองก็เคยเห็นมันมากับตาแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้ามีพลังนั่นในมือ ย่อมไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ไม่คิดแบบนั้นบ้างเหรอ น่าเสียดาย เพราะในตอนที่มีพลังอยู่ในมือ ทัตสึนากิทาคุโตะกับไคโทชิกิกลับใช้พลังไร้เทียมทานนั้นแบบเสียของ ดันไปแพ้เด็กเหลือขออย่างเซนโดไอจิอย่างน่าสมเพชจริงๆทั้งสองคนไม่มีคุณสมบัติจะใช้ลิงโจ๊กเกอร์หรอก แต่ว่าฉันมั่นใจ ว่าฉันสามารถทำภารกิจที่สองคนนั้นทำไม่สำเร็จจนลุล่วงได้
เซราพูดอะไรอยู่นะ
สามารถรวบรวมทุกอย่างให้เป็นหนึ่งเดียว ทำได้ทุกอย่างตามที่ใจนึก ทั้งบนดาวโลกของพวกเรา แล้วก็บน ดาวเคราะห์เคล ที่เธอรักนักรักหนานั่นด้วย
นี่ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม
แน่นอนไม่ได้ล้อเล่น
ไหนบอกว่าประทับใจไอจิคุงก็เลยยอมมาเป็น Quarter Knight เพื่อทำให้ความปรารถนาของไอจิคุงเป็นจริงนั่นน่ะเป็นเรื่องโกหกเหรอ
ฉันก็ประทับใจจริงๆนี่ เรียกว่าหลงเสน่ห์เข้าอย่างจังจนถอนตัวไม่ขึ้น เพราะที่จริงแล้ว
ในร่างของผมตอนนี้ มีเมล็ดพันธุ์ของลิงโจ๊กเกอร์ถูกฝังอยู่นะครับ
สิ่งที่ฉันหลงเสน่ห์ ไม่ใช่ตัวของเซนโดไอจิเลย แต่ว่าเป็นซีดที่อยู่ในร่างของเขา ตัวฉันสามารถผ่านนรกในการชิงมรดกของเซอร่าแฟมิลี่มาได้ ย่อมไม่ปล่อยโอกาสทองแบบนี้หลุดมือไปแน่นอน ถ้าหลอกใช้พวกไคโทชิกิ จะคลายผนึกออกไม่ใช่เรื่องยากเย็นแล้ว ทีนี้เรื่องที่ต้องทำต่อมาก็คือล่อให้พวกของไคมาเจอกับควอเทอร์ไนท์ เพื่อเสียให้เกิดความแค้น
เอ๊ะ
ฉันเป็นคนวางแผนให้พวกเธอกับคู่ของไคโทชิกิ ต้องมาห้ำหั่นกันเองแหละ
ฮะ
แน่นอนว่าคนที่ล่อให้ผู้นั้นเข้ามาที่นี่ก็คือฉันเอง
ที่แพ้ให้อิชิดะนาโอกิด้วยน่ะเหรอ
นั่นก็เพื่อคลายผนึกของตัวเองออก ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วทำไมฉันจะต้องแพ้ให้หมอนั่นด้วย แล้วมันก็ถือเป็นชัยชนะ ครั้งแรกที่พวกนั้นมีต่อควอเทอร์ไนท์ ทำให้มั่นใจกันเหลือเกิน พอมีความมั่นใจขึ้นมาก็ทำให้แสดงฝีมือได้ดีกว่าปกติตามไปด้วยยังไงล่ะ โดยเฉพาะไคโทชิกิ นับว่าสร้างผลงานได้น่าประทับใจ หมอนั่นกลายเป็นหุ่นเชิดให้ฉันชักใยได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นแล้ว รตีการติ เธอก็ต้องมาเป็นหุ่นเชิดให้กับตัวฉันด้วยนะ และทีนี้เซนโดไอจิและลิงโจ๊กเกอร์ก็จะถูกปลดปล่อยออกมาโดยสมบูรณ์ยังไง
เฮ้ยรู้เลยอย่าจะยอมสู้ด้วยก็ได้แต่ว่าฉันจะต้องเป็นฝ่ายชนะ เซอร่าทำเหมือนไอจิคุงแล้วก็เพื่อนๆเหมือนทุกคนเป็นของเล่นได้ยังไงกัน ไหนจะเรื่องดาวเคลอีก ฉันไม่ยอมให้มันกลายเป็นของเล่นของเซอร่าหรอก แล้วฉันก็จะไม่แบ่งโดนัทให้เซอร่าทานอีกเลย
อย่าคิดว่าฉันจะเหมือนที่มันผ่านมาก็แล้วกัน
ฉันจะให้นายได้เห็น Fighting Field ของฉัน ออกมาสิ เหล่าภูตทั้งหลายของฉัน Fairy Masquerade Prison Stand up Vanguard
Stand up Vanguard
แม่มดงานรื่นเริงเรียว
Star Vader Arc Fox
ฮะ ลิงโจ๊กเกอร์
<laughs>
เฮ้ย ไม่เป็นอะไรนะ
ไม่มีทางอื่นเลยเหรอ
<laughs> เขาบอกไปแล้วไง ว่ามันเปล่าประโยชน์ ตอนนี้พลังของท่านเซรา กำลังกล้าแข็งขึ้นเรื่อยๆถ้าคิดจะทำลายกำแพงน้ำแข็งพวกนี้จากข้างในอย่างเดียวแล้วก็เขาบอกเลยว่าอ่อนหัด
ทำลายจากข้างในอย่างเดียวไม่ได้
<laughs> อ่อนหัดมาก
ถ้างั้นก็แปลว่า
<laughs> แต่ว่า พวกคุณก็ไม่เหลือพวกพ้องข้างนอกที่จะช่วยทำลายกำแพงนี่อีกแล้วเพราะว่าแม้แต่ท่านเนฟก็พ่ายแพ้ไปแล้วล่ะรู้ไหมล่ะ
ว่าไงนะ
เพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณไม่มีทางออกไปได้หรอกนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆจะสบายกว่านะครับอ๋อร้อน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 จะไปแล้วอ๋อร้อนร้อนร้อนมากอ๋ออ๋ออ๋ออยู่เดี๋ยวนี้นะครับอ๋ออยู่เดี๋ยวนี้เลยอ๋ออ๋อ
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ไหวแล้วอ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อไม่ไหวแล้ว
เอ่อ ฮะ
ต้องให้ถึงมือพวกเราอีกจนได
ก็นั่นน่ะสิ
้
เรน
เลออน
พวกเราจัดการคนที่คุมทางเข้าให้แล้วนะ
เดี๋ยวนะต้องบอกว่าทางออกสิถึงจะถูก
เป็นทางเข้าไปสู่ขั้นตอนต่อไปยังไงล่ะ
ใช่แล้วคนที่จะเปิดทางแล้วไปต่อได้ก็คือตัวพวกนายแล้วนะ